อย่างล่าสุดเดือนหน้าหนุ่มซีก็จะเปิดกล้องแก้วขนเหล็กฉบับรีเมคแล้วล่ะค่ะ
ก็จะเล่นละครแล้วด้วย
ใช่ก็พี่ซีก็รับละก็ตอนนี้ก็มีช่วงนึงที่เขาไปลุยพิธีกรแล้วเขาก็อาศัยช่วงพักเหมือนกันแล้วก็แบบได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น
นอนคนเดียวคุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม
คุณว่างเมื่อไรค่อยเจอกัน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมได้ดูต้นคลิปกันแล้วใช่ไหมนะครับก็จะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากเอมมี่กลิ่นประทุมนะครับผมภรรยาของพี่ซีศิวัฒน์นั่นเองซึ่งมาอัปเดตนะครับผมว่าตอนนี้กำลังจะเปิดกล้องละครแล้วนะครับที่พี่ซีเนี่ยกำลังมาเล่นให้กับช่องวันนั่นเองนั่นก็คือเรื่องแก้วขนเหล็กนั่นเองนะครับแก้วขนเหล็กเนี่ยก็เคยพูดกันไว้ในคลิปก่อนๆแล้วมีคลิปหนึ่งที่ผมทำไปนะครับผมว่าพี่ซีเนี่ยมารับละครให้กับช่องวันนะครับก็เป็นละครเกี่ยวกับผีดูดเลือดนะครับผมเป็นแบบเกี่ยวกับผีดูดเลือดแล้วแบบว่าอาจจะมีการต่อสู้กันกับระหว่างคนกับผีนะครับที่แบบว่ามีการปราบกันนะฮะเพราะว่าผีดูดเลือดเนี่ยก็แบบโหเก่งเหลือเกินเป็นอมตะนะครับอาวุธที่มาใช้ปราบนั่นก็คืออาวุธก็คือแก้วขนเหล็กนั่นเองนะครับอ่ะโอเคอันนี้เป็นสั้นๆย่อๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าที่ผมจะเอามาทำคลิปเนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็จะมาให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันเกี่ยวกับเรื่องย่อนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านเรื่องย่อให้ฟังแล้วก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คลิปนั้นที่ผมเคยทำเอาไว้อะมันมีคนมาคอมเมนต์ครับผมเคยเห็นคอมเมนต์หลายๆที่แล้วตั้งแต่มีคนทำกระทู้พันทิปว่าเฮ้าพี่ซีไหนบอกว่าจะไม่รับละครแล้วไหนบอกว่าอยากให้เวลากับครอบครัวอยากไปทำงานที่ตัวเองใฝ่ฝันเช่นงานพิธีกรอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราได้ดูทางต้นคลิปแล้วอ่ะเราก็จะรู้ว่าอ่ะโอเคหลังจากพี่ซีเนี่ยเขาถ่ายเล็บคุดจบแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีงานละครเลยซึ่งเล็บคุดเนี่ยมันก็ถ่ายจบไปนานแล้วนะครับก่อนที่ละครจะ on air จนอวสานไปจนปิดกล้องไปนะครับคือเขาถ่ายไว้นานแล้วแล้วหลังจากนั้นอ่ะพี่ซีก็หมดสัญญาพอดีเขาก็พักงานไปช่วงหนึ่งนะครับเพื่อไปอยู่กับครอบครัวนะแล้วก็ได้ไปหางานทำงานพิธีกรจากที่เราเคยเห็นว่าพิธีกรเนี่ยงานพิธีกรของพี่ซีเนี่ยก็ไปโผล่ช่อง Workpoint บ้างช่องวันบ้างนะครับก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาเนี่ยอาจจะแบบเป็นปีๆแล้วก็ได้ที่แบบพี่ซีเนี่ยไม่ได้รับงานเลยนะครับก็คือตอนนี้มารับงานละครแล้วนั่นก็คือเรื่องแก้วขนเหล็กของทางช่องวันนั่นเองนะครับก็คือพี่ซีเนี่ยมารับบทเป็นใครเรายังไม่รู้นะฮะแต่ว่าก็ต้องติดตามชมเหมือนกันนะครับแล้วก็เนี่ยตอนนี้ยังกำลังจะเปิดกล้องนะครับยังไม่ได้เปิดกล้องนั่นเองอะตอนนี้กำลังจะเปิดกล้องแล้วนะครับเราก็คงจะได้ดูกันเร็วๆนี้นะฮะก็จริงๆแล้วอ่ะเราเคยพูดในคลิปนั้นว่าตัวละครหลักๆที่แบบว่าเขา cast กันแล้วอ่ะน่าจะมีพี่ซีนะครับซีศิวัฒน์นางเอกจะเป็นวิววรรณรสนะครับผมแล้วก็อีกคนนึงก็คือฟิล์มนะครับฟิล์มจากฟิล์ม2010เมีย2018เนี่ยแต่ว่าตัวฟิล์มเนี่ยยังไม่ได้ฟัง confirm จากปากเขานะครับแต่ว่าของวิววรรณรสเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วจากคลิปก่อนที่ผมเคยทำไว้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจะมีละครที่กำลังจะเปิดกล้องและจะได้ร่วมงานกับพระเอกที่แบบไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนซึ่งกับพี่ซีเนี่ยไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับโอเคอะแต่ไม่รู้จะข้อมูลจะผิดพลาดประการใดนะอันนี้ก็แบบว่าผมก็ได้ข้อมูลจากพันทิปมาอีกทีนึงนะครับแล้วก็จากการเชื่อมโยงของนักข่าวพันทิปนั่นเองโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมกรณีที่แบบว่าเฮ้ยทำไมพี่ซียังรับละครอยู่ทำไมไหนบอกว่าอยากอยู่กับครอบครัวอันนี้เคลียร์แล้วนะเดี๋ยวก็จะมีคนมาคอมเมนต์อีกว่าเอ้าทำไมล่ะอ่ะมันพี่เขาก็พักแล้วเว้นไปแล้วนะครับทำงานพิธีกรแล้วแล้วก็อ่ะมารับละครแล้วนะครับอ่ะเรื่องนี้เราก็ไม่รู้นะครับผมว่าพี่ซีจะรับบทเป็นใครเพราะว่าเด่นๆนั่นก็คือตัวพระเอกนั่นเองแล้วก็อีกคนนึงนะครับที่แบบเด่นจริงๆเลยในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นหนังเกี่ยวกับผีดูดเลือดใช่ไหมผีดิบใช่ไหมนั่นก็คือจอมเมคินนั่นเองนะครับจอมเมคินนี่คือผีเลือดผีดูดเลือดที่แบบว่าเป็นตัวการใหญ่เลยนะครับซึ่งแบบว่าพี่ซีอาจจะมารับบทเป็นจอมเมคินก็ได้เพราะว่ามันเด่นไงอาจพี่ซีอาจจะไม่ต้องมาเป็นพระเอกก็ได้เพราะว่าถ้าระบุตัวแสดงชายมา2คนนั่นก็คือฟิล์มกับพี่ซีเนี่ยก็คือให้ฟิล์มมาเป็นผีดูดเลือดเหรอผมว่าไม่น่าใช่นะครับอาจจะเป็นพระเอกมาปราบผีดูดเลือดหรือเปล่าอ่ะประมาณนั้นนะครับก็ลองเดากันดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านเรื่องย่อเวอร์ชันภาพยนตร์ให้ฟังแล้วกันเพราะว่าไม่รู้ว่าละครเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนบทไปขนาดน้อยมากน้อยแค่ไหนฮะโอเคครับเรื่องย่อนี่ก็จะเป็นของภาพยนตร์ในเวอร์ชัน 2546 นะครับในปีพ.ศ. 2546 เวอร์ชันของพี่วินัยไกรบุตรนั่นเองพระเอกก็คือโจนีน่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องย่อกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันว่าเรื่องราวของเรื่องนี้มันจะประมาณไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปฟังกันนะครับเครดิตจากเว็บสยามวัน .com นะครับนฤดมรับบทโดยพี่หนุ่มคงกระพันธ์นะครับทายาทคนเดียวแห่งบ้านประชานาถสำเร็จการศึกษาจากประเทศอินเดียกำลังมีโครงการจะแต่งงานกับโชติรสโชติรสนี่ก็คือเอพรทิพย์นะครับภรรยาของพี่ปอนั่นเองเล่นเป็นโชติรสนะครับแต่เมื่อเขาเข้าไปสำรวจปราสาทพยับเมฆบ้านหลังใหญ่ที่เป็นมรดกของครอบครัวชายหนุ่มผู้แสนดีก็มีอุปนิสัยและวิถีการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปเอาแต่ฝังตัวอยู่ในปราสาทพร้อมคัมภีร์เร้นลับบรรจุคาถาชีวิตวัฒนะที่ได้มาจากองค์ลามะแห่งทิเบตและเป็นผู้ชุบชีวิตปีศาจร้ายเมคินรับบทโดยพี่วินัยไกรบุตรนะครับที่ถูกกักขังอยู่ในปราสาทพยับเมฆให้ลุกขึ้นมาโลดแล่นอยู่ในโลกยุคปัจจุบันและนับแต่นั้นมากลิ่นไอของเลือดสดๆและความตายก็คละคลุ้งไปทั่วปราสาทนฤดมกลายเป็นสาวกคนสำคัญใต้อำนาจบังคับบัญชาของเมคินคอยหาเหยื่อสาวๆสวยๆมาให้เจ้านายดูดเลือดเพื่อดำรงชีวิตและเพื่อเพิ่มพลังอันเป็นอมตะชีวิตบริสุทธิ์จาก10คนเป็นร้อยและมากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นกองกำลังปีศาจร้ายที่ทรงพลานุภาพซึ่งคลืบคลานยึดครองทุกพื้นที่สาวกที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเสมือนกำแพงเหล็กกล้าที่พร้อมพิทักษ์รักษาเมคินไม่มีใครที่จะกล้าแตะต้องเขาได้วิทยวัฒน์รับบทโดยโจนิน่ารู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลที่เกิดกับนฤดมเพื่อนสนิทเขาตัดสินใจชวนลมณีนี่คือนางเอกนั่นเองนะครับแฟนสาวเดินทางไปยังปราสาทพยับเมฆเพื่อหาทางหยุดยั้งเหตุการณ์ร้ายๆทั้งหลายแต่ดูเหมือนนฤดมจะไม่รับฟังเขาเหมือนเก่าหนทางที่วิทยวัฒน์จะทำให้ความสงบสุขกลับคืนมาได้คือนำคัมภีร์ชีวิตวัฒนะมาสวดย้อนกลับแม้วิทยวัฒน์จะทำทุกวิถีทางในการขโมยคัมภีร์แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะไปไกลเกินกว่าที่จะหยุดยั้งมิหนำซ้ำการประจันหน้า ระหว่างวิทวัฒน์และโรมนีกับจอมผีดิบเมคินกลายเป็นปมแห่งความหลังของหนี้รักหนี้แค้นแต่ชาติปางก่อนที่ฝังลึกอยู่ในใจเมคินเป็นแรงผลักดันให้สถานการณ์กลับมาเลวร้ายมากยิ่งขึ้นอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องย่อประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครเคยดูแล้วอ่ะเนื้อหาเดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆเรื่องในอดีตแล้วกันว่าเริ่มต้นแล้วจอมเมคินเนี่ยเขาเป็นผีดิบได้ยังไงนะครับแล้วเพราะอะไรนั่นเองคือจริงๆแล้วจอมเมคินเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบมีฐานะนะครับผมแล้วก็แบบไปชอบทาสของตัวเองนั่นก็คือโรมนีนั่นเองนั่นคือนางเอกนะครับแต่ว่าโรมนีเนี่ยคือเขารักอยู่กับตัวพระเอกแล้วซึ่งคือเคยมีอดีตชาติกันมานะครับแล้วทีเนี้ยตัวของจอมเมคินเนี่ยเขาก็เลยแบบไม่อยากให้โรมนีเนี่ยไปรักกับใครเลยไปสั่งให้ลูกน้องเนี่ยไปกระชากเอาใบหน้าที่งดงามของโรมนีออกมาซึ่งแบบถ้าโรมนีไม่มีใบหน้าที่งดงามก็ไม่มีใครที่แบบจะมาแย่งเขาได้จนโรมนีต้องตายนะครับเพราะว่าแบบทนพิษบาดแผลไม่ไหวพ่อของเมคินเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเห็นว่าเมคินทำแบบนี้มันเลวร้ายมากจึงสั่งให้เมคินสั่งขังเมคินอยู่ในคุกใต้ดินนะครับของปราสาทพญาเมฆเนี่ยแล้วก็เมคินก็เลยฆ่าตัวตายนะครับผมแบบว่าทำให้ตัวเองกลายเป็นอมตะนะครับจนเป็นผีดิบแล้วเมื่อนฤดมเนี่ยได้กลับมาที่ปราสาทเนี่ยคือได้รับมรดกมาเขาก็เลยแบบว่าได้ไปปลดปล่อยจอมเมคินออกมาทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันแบบมันกลายเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบว่าโอ้โหผีดูดเลือดออกมาเต็มเลยนะครับแล้วก็ตัวของวิทยวัฒน์เนี่ยเขาก็ต้องหาวิธีการเพื่อมาปราบนะครับผมตอนแรกเขาก็จะใช้คัมภีร์นี่แหละมาสวดย้อนหลังแต่ว่าสวดไปสวดมารู้สึกว่ามันจะแบบตอนที่แบบทำอ่ะมันมีความผิดพลาดทำให้แบบไม่เกิดผลอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็เลยต้องตามหาอาวุธนะครับที่สามารถจะปราบจอมเมคินได้เขาเลยได้ไปได้ตัวแหวนแก้วขนเหล็กมานะครับซึ่งแบบทำให้สามารถปราบจอมได้อันนี้เป็นการ spoil เนื้อหาแบบโคตรแหลกนะครับผมถ้าเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับโอเคแล้วก็ในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะได้ดูกันเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะปรับเปลี่ยนไปยังไงเพราะว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ซึ่งในอดีตก็เคยออกอากาศมีเวอร์ชันรีเมคก่อนหน้านี้เป็นละครของทางช่อง3มาแล้วนั่นก็เป็นพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับแล้วในอดีตก่อนหน้านั้นน่ะก็เป็นพี่ฤทธิ์ลือชานะครับที่มารับบทเป็นจอมเมคินนะครับอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเอาข่าวมาอัปเดตกันก็เป็นเรื่องของพี่ซีนะครับแล้วก็เรื่องย่อนะครับผมของแก้วขนเหล็กนั่นเองเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีดูดเลือดผีดิบนะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าดูเหมือนกันนะโอเคครับยังไงก็ติดตามกันด้วยแล้วกันถ้ามีข่าวอะไรมาอัปเดตอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาเข้ามารับชมรับฟังนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ความทุกข์ความหนาวมันเหงาจนแทบจะขาดใจ จมอยู่กับเวลาคนที่เขารักเรามีหรือไม่ ที่จะใส่ใจรักมันโดยที่ฉันไม่ต้องรอให้เจอคนเดิมนั้นมาเปลี่ยนคนที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้โปรดกลับมา กลับมาเธอที่ รักอย่าปล่อยให้ฉันเหงาปลดปล่อยฉันอย่าคิดว่าฉันไม่เป็นไร ต่อให้รู้ว่าเธอนั้นเปลี่ยนไป แต่อยากให้รู้ไว้ มีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ที่เดิม โดยที่ฉันไม่ต้องรอให้เธอคนเดิมนั้นมาเปลี่ยนคนที่เขาไม่ได้ อยู่ตรงนี้โปรดกลับมา กลับมาเธอที่รักอย่าปล่อยให้ฉันเหงาปลดปล่อยฉันอย่าคิดว่าฉันไม่เป็นไร ต่อให้รู้ว่าเธอนั้นเปลี่ยนไป แต่อยากให้รู้ไว้ มีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ที่เดิม โปรดกลับมา กลับมาเธอที่รักอย่าปล่อยฉันเหงาปลดปล่อยฉันอย่าคิดว่าฉันไม่เป็นไร ต่อให้รู้ว่าเธอนั้นเปลี่ยนไป แต่อยากให้รู้ไว้ มีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ที่เดิม